กราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมต้อนรับด้วยกันนะฮะเข้าสู่กระทู้เด็ดด้วยนะครับ วันนี้นะฮะเราจะไปส่องความคิดเห็นของชาว K-POP ละกันนะครับผมกับเพลง Lovesick Girls กันละกันนะครับ โดยมีสมาชิกท่านหนึ่งนะฮะได้ตั้งหัวข้อถามเกี่ยวกับว่า คิดยังไงกับเพลง Lovesick Girls กันบ้าง รอบนี้ดนตรีติดหูเพลงดีมาก อยากเห็นสาวๆแต่งลุคแบบนี้มานาน ดูสวยโดดเด่นกันทุกคนเลย MV Airtime แบ่งกันดีกันทุกคน ไม่รู้จะหวีดอะไรก่อน โดยเฉพาะ rap line ไปดูกันด้านฝั่งความคิดเห็นเลยละกันนะครับผม ความเห็นที่หนึ่งนะได้ตอบกลับว่า ชอบทุกอย่างได้เห็นถึงความแปลกใหม่ที่สวยงาม ชอบโทน MV มาก เป็นอีกมุมที่ได้เห็น ส่วนเพลงฟังครั้งแรกคือติดหูเลย มันแสดงให้เห็นว่านอกจากแนวเดิมสาวๆก็ทำได้เหมือนกัน ความเห็นที่2นะครับผม เกินคำว่าดีไปเยอะมาก ไม่เคยฟังเพลงแล้ว รู้สึกหัวใจจะวายเท่านี้มาก่อน น้องโตขึ้นมาก ดนตรีไม่ขัดสักจังหวะ เพลงฟังลื่นหู เป็นเพลงเศร้าที่สนุก แต่ฉากที่โรเซ่แช่ใจอ่างใจอย่างบ้าง น้องโตขึ้นมากจริงๆ น้องสวยมาก ดูไปขนลุกไป ตั้งแต่ตาม YG มาตลอด 10 กว่าปีได้ ไม่เคยผิดหวังเรื่องเพลงจริงๆ จากที่เป็นคนปักเมนจีซูมาแต่แรก ตอนนี้เลือกเมนไม่ได้แล้ว ความคิดเห็นต่อไปเลยละกันนะครับผม เราแอบอยากให้ black กว่านี้ สงสัยชอบพวกแนวเพลงแบบ How You Dance Kill This Love ไม่งั้นก็ beat เบาแบบทุ้มๆละมุนแบบ Stay ไปเลย แต่เพลง comeback อะนะ จะนุ่มก็ยังไงอยู่ แต่ MV สวยมากๆ จริงๆ อันนี้ยอมรับเลย Screen Time ถือว่าแบ่งได้ดี ความคิดเห็นต่อไปเลยนะครับผม มันเป็นเพลงที่ผมชอบที่สุดเลย ตั้งแต่ตามสี่สาวมา ยังไม่มีเพลงไหนก้าวข้าม Whistle Kick It ได้เลย แต่ Love Sick Girl ผมให้ 10 ดาวเลย อดใจวันคอนไม่ไหวแล้ว จังหวะเพลงแบบนี้ในคอนโดดกันมันแน่ๆ ความคิดเห็นต่อไปเลยนะครับผม เพลงดีมากๆ สมแล้วที่เป็นเพลง title ของอัลบั้มแรก ตอนเราฟัง How You Dance ยังคิดเลยว่าจะมีเพลงไหนสู้เพลงนี้ได้อีกเหรอ แต่มาฟัง Love Sick Girls แล้วคือรู้เรื่องเลย เป็นไพ่ใบสำคัญของ the album เลย หยุดฟังไม่ได้ จีซูโรเซ่โชว์ของสุดๆ เพลงนี้ใดๆแล้วเซอร์ไพรส์กับท่อนแรปเจนนี่ เหมือนไม่ได้ฟังมานานหลายเพลง แล้วลืมคิดไปแล้วว่า YG วางตัวให้เจนนี่แรปมาก่อน ความคิดเห็นต่อไปเลยนะครับผม ตั้งแต่วิแรกจนวิสุดท้ายทุกท่อน ตั้งแต่วินาทีแรกจนวินาทีสุดท้าย ทุกท่อน โน้ตทุกโน้ตร้อยเรียงต่อกันเหมือนสร้อยไข่มุก คือมัน smooth มันลื่นไหล มันเข้ากัน มันดีไปหมด ทั้งๆที่มีท่อนผ่อนหนักผ่อนเบาอยู่ตลอดเวลา แต่ไม่รู้สึกขัดเลย เป็นเพลงที่ทุกองค์ประกอบยอดเยี่ยมที่สุดของ BLACKPINK vocal เลิศทุกคน และทุกคนมีแรปในสไตล์ของตัวเอง inner ของตัวเอง พัฒนาการทุกสิ่งอย่างในตัวเพลงและ MV สุดยอดกันทุกคน ไปต่อกันอีกความเห็นต่อไปเลยละกันนะครับผม feel เทศกาลดนตรีจริงๆ มีท่อนเกาเยอะน่าจะตกเกาได้ในขณะที่ตัวเพลงให้ไว้ของวงทางฝั่งตะวันตก ทุกคนเด่นพอๆกันหมด บ้านไหนจะดึงเข้าดราม่าก็คงจะยากหน่อย ฟังแล้วก็นึกถึงเพลง YG สมัยก่อนๆ แอบนึกถึง 2NE1 Big Bang part ร้องจีซูดีมากๆ เสียงร้องโรเซ่สากลสุดๆ ท่อนแรปเจนลิสคือดีงาม เสียดายอย่างเดียวท่อนฮุกประสานเสียงกันทั้ง 3 ท่อนเลย 2 ท่อนแรกอยากให้ร้องแยกกันมากกว่า แล้วไปประสานเสียงท่อนสุดท้าย รวมๆคือดีมาก ไม่ได้ยินท่อนฮุกร้องเป็นเนื้อเพลงแบบนี้มานานแล้ว อีกความคิดเห็นต่อไปแล้วกันนะครับผม เพลงติดหูอยู่เราให้เพลงดีกลางๆ ยังไม่สุดหรือปี๊ดมาก เนื้อเพลงเกาเยอะบวก beat ไม่หนักมาก น่าจะไปได้ดีในชาร์ตเกา ส่วนฮอตร้อยอาจจะยากหน่อย ต้องมาลุ้นกันว่าจะโค่นไอติมได้หรือเปล่า ตอนแรกฟังใน YouTube เพื่อดู MV ยังรู้สึกว่าเสียงไม่ค่อยแน่น พอมาฟังใน Apple Music แจ่มเลย ดีงามมากๆ จังหวะดนตรีแน่นนะฮะ ความคิดเห็นต่อไปเลยนะครับผม เกินความคาดหมายไปเยอะเลย เพลงนี้เราปลื้ม vocal น้องแชงมาก ชอบมาก ทำยังไงดีบรรยายเป็นคำพูดไม่ได้ ร้องไห้ดีกว่านะฮะ <laughs> ความเห็นต่อไปเลยนะครับ อาจจะไม่ใช่เพลงที่ชอบที่สุดในอัลบั้มสำหรับเราคืออาจไม่รู้สึกว่ามันปั๊วขนาดเป็น title track อะแต่ยอมรับว่าฟังสบายหูมากเมื่อเทียบกับนางคิวและน้องฮาว แต่น้องฮาวก็แรงมากอยู่ ถ้าเลือกเพลงแรงอย่าง Pretty Savage มันก็อาจจะไม่ฉีกแนว คือแนว BLACKPINK แล้วยังร้องตามยากเกินไปด้วย พอเข้าใจแหละถ้าจะเป็นตัวแทนอัลบั้ม คนฟังร้องตามได้ก็คงเพลงนี้แหละ ความเห็นต่อไปแล้วกันนะครับผม ตอนแรกน้องฮาวยืนหนึ่ง พอได้ฟังเพลงนี้ปุ๊บ เปลี่ยนตำแหน่งทันที น้องป่วยรักยืนหนึ่งแล้วตอนเนี้ยจีซูกับโรเซ่ inner เข้ากับเพลง อารมณ์หน่วงแบบดีดีมากๆ เจนลิซ่าก็เหมือนกัน ตอนแรกหวังจะให้แรปคู่กัน เพลงนี้ก็แรปคู่จริงด้วยไม่ผิดหวัง มันเป็นเพลงเศร้าที่แบบยังรู้สึกชนะอะสาวๆถ่ายทอดออกมาได้ดีมาก ทั้งเพลงทั้ง inner ใดๆคือสมบูรณ์แบบไม่มีอะไรจะอวย มันดีมากจริงๆ ปีทองของสาวๆเลยปีนี้ ความคิดเห็นต่อไปแล้วกันนะครับผม สำหรับเราเราให้ 10/10 อยากฟังเพลงแนวนี้ของสาวๆมานานแล้ว คือมีจังหวะที่หนักๆ แต่โยกได้ เสียงกีตาร์กับเบสผสมกับ EDM beat มันตึบๆดี ฟังแล้วอินเตอร์ไปหมด ต่างจากเพลง K-POP ทั่วไป สรุปก็คือปัง ฟังแล้วรู้สึกความตั้งใจในการเลือกมาของสาว อีกด้านความคิดเห็นต่อไปแล้วกันนะครับผม พูดถึงด้านดนตรีพอเข้าฮุกหน้าเดวิดแวบมาในหัวจริงๆ แบบแวบแรกเลย สไตล์เอกลักษณ์มากๆ ตอนนี้คำว่า Love Sick Girl เหมือนมันวนอยู่ในหูสลับกับดนตรีช่วงฮุกมากๆ ฟังปุ๊บชอบปั๊บให้เป็นหนึ่งเพลงที่ดีที่สุดของ BLACKPINK เลยอวยแรกดนตรีก่อนเลยลายเซ็นเดวิดชัดมาก หลายๆคนน่าจะคุ้นจาก feeling เพลง Wake Me Up แต่เมโลดี้จะปรับให้เข้ากับสาวๆทั้งเพลงกับกีตาร์เข้ากันดีดีลื่นหูตั้งแต่ต้นยันจบ ฮุกคือเราชอบไอเดียร้องหมู่มาก ท่อน We Are the Love Sick Girls เป็น trick ที่ทำให้แฟนๆร้องตามได้ง่ายๆ แต่ก็แฝงไปด้วยความเศร้านะ แต่เราโอเค ไม่เป็นไรหรอก คือยิ่งร้องตามยิ่งอินนะฮะ ความคิดเห็นต่อไปเลยละกันนะครับผม เพลงดีแตกต่างจาก title อื่น ฟังได้วนได้เรื่อยๆ ไม่หูดับ เพลงนี้ชอบ vocal ของเจนนี่มากๆ Mood and Tone ของ MV นึกถึง Big Bang ใดๆคือสาวๆได้ถ่าย MV นอกกล่องแล้ว มีเสียงกีตาร์มีความป๊อปและดนตรีท่อนฮุก นึกถึงดนตรียุค 80 ที่ตอนนี้กำลังฮิตๆกัน โดยรวมคือดีมากชอบมากสาวๆดูโตขึ้น ความคิดเห็นต่อไปเลยละกันนะครับผม เป็นเพลงที่ดีที่สุดของ BLACKPINK คือเพลงที่ยกระดับตัววงขึ้นไปอีก ว่าแนวแบบนี้เราก็ทำได้นะสำหรับเรามันคือเพลงจริงๆ เพลงที่เพราะแล้ว stream บ่อยๆ ไม่เน้นสนุกมาก ไม่เน้นติดหู แต่เป็นเพลงที่ฟังสบาย แต่กลับทำให้ touch ไปถึงใจ เหมาะแก่การนั่งรถไปเที่ยวริมทะเล ขึ้นภูเขาจริงๆนะ เรายกให้เป็นที่หนึ่งในใจในปีนี้ของเพลงทั้งหมดของทุกวงที่ปล่อยเพลงมานะฮะ อีกความคิดเห็นต่อไปเลยละกันนะครับผม ชอบนะ แต่ถ้าเต้นท่อนฮุกดูเบาแบ๊วไปนิดนะฮะ อยากได้ฟาดฟาดแต่ part อื่นๆในเพลงดีมาก แรปคู่ท่อนหลังฮุกคือฟาด ส่วนตัวให้ดีตามแนวเพลงของมัน ถามว่าว้าวไหม มันก็ผิดคาดมาก แบบว่านึกว่าจังหวะมันจะช้า ไม่นึกว่าจะมีเร่งจังหวะขึ้น ไม่ได้ว่าเพลงอื่นควรเป็น title มากกว่านะ เพราะก็เลือกไม่ได้เหมือนกันว่าเพลงไหนควรเป็น title อีกด้านความคิดเห็นหนึ่งเลยละกันนะครับผม ชอบเพลงอื่นในอัลบั้มมากกว่าเหมือนกัน เพลงธรรมดาจริงๆ ไม่มี wow element แต่ชอบอย่างหนึ่งมากคือฟังแล้วนึกถึง Big Bang แบบทันที อารมณ์ K-POP ยุคก่อนๆมากๆ ยิ่งท่อนฮุกที่ร้องรวมกันคือ nostalgic มากๆ คิดถึงเพลงแนวนี้ คนเกาหลีน่าจะชอบกันเลยนะ แต่ฝั่งนู้นไม่รู้เลยว่าเขายังอินแนวนี้กันอยู่ไหม อีกความคิดเห็นต่อไปเลยละกันนะครับผม น้องๆว่าดี พี่ก็ว่าดี เอาจริงเราชอบฮาวมากกว่า แต่เพลงนี้ฟังได้เรื่อยๆ บ่อยกว่า แต่ถ้า MV เราชอบเสื้อผ้าหน้าผมน้องๆใน MV นี้มากกว่า มาดูใสๆอีกความคิดเห็นต่อไปแล้วกันนะครับผม ยกให้เป็นเพลงที่เราชอบที่สุดของ BLACKPINK ตั้งแต่เราฟังมายังไม่มีเพลงไหน touch ใจเราได้ทำให้เรารู้สึกถึงอารมณ์ที่ต้องการสื่อออกมา จะบอกยังไงดี คือช่วงหลังๆเหมือนบีบเค้นอารมณ์ท่อนที่แชงร้อง จนเรารู้สึกอินและจะร้องไห้ตามไปด้วย เป็นเพลงที่เหมือนจะอ่อนแอ แต่สุดท้ายฉันก็แข็งแรง พระอาทิตย์ตกดินและจะกลับมาเฉิดฉายในวันพรุ่งนี้อีกครั้ง กลายเป็นเพลงอันดับหนึ่งในใจเราไปเลย อีกความคิดเห็นต่อไปแล้วกันนะครับผม ไม่รู้อ่ะ แต่ส่วนตัวชอบมากที่สุดละ จะบอก Pretty Savage ดีพอเป็น title ผมก็ไม่เถียงนะ แต่ความรู้สึกส่วนตัวคือเพลงเบากว่า Lovesick Girls มั้ง เพลง 3 นาทีมันดีไซน์อะไรได้หลายอย่างมาก ถ้าใช้มันให้คุ้ม ยกตัวอย่างก็เพลงนี้แหละ Vocal Rap ใช้ได้คุ้ม ไม่เหมือนเพลงก่อนๆก็หนักไปช่วง Beat Drop ซะเยอะ ก็เป็นยังไงกันบ้างนะครับผมกับหัวข้อเรื่องในวันนี้นะฮะ เพื่อนๆมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้างล่ะครับ สามารถแสดงความคิดเห็นได้นะฮะที่ใต้คลิปเลยนะครับผม คลิปหน้าอยากให้พูดถึงเรื่องอะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ที่ใต้คลิปเช่นกันนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ไว้ด้วยนะฮะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ